โอ้ยเล่นโล วัดโรงเรียนเด้อพอ บ่ให้หนีจากบ้านบ่ให้หนีจากบ้านประสานไว้นี่เกี่ยวพัน วัดบ่ให้ทิมบ้านบ้านกะบ่ทิมโรงเรียน เสมือนดังกับเกี่ยวเกี่ยวประสานกันไว้ ดังคำก่อนเพิ่นได้เขียนไว้ให้เฮาอ่าน บ้านกับวัดวัดกับบ้านเฮาทานได้อ่านทวน วัดจะดีมีสี เพราะบ้านช่วย บ้านจะสวย เพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วย อำนวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ให้หมู่บ้านโรงเรียนวัดผลัดกันให้ ต่างอาศัยกันและกัน ไม่ เมินหมาง